สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IT Gamer นะครับอยู่กับผมในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่านาตยากันนะครับในตำแหน่งเมดนะครับพูดีกันว่าตอนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเูิ่มเลยนี่ไปมาเหตุผลที่เราหยิบนาตยามาทุกคนก็คงรู้นะครับ สร้างคอมโบนรกนั่นเองเลยเราสร้างคอมโบนรกกันนะครับแกรกดึงนะสกิลสองสกิลหนึ่งฉนะีดกรบปลอ่อ Oh, uh, we don't wanna. You call the ravenous legion a plague? That couldn't be a greater compliment. Lay down, Leroy. เอามันไม่ตายหรอเศร่ะรองเ้าเจาะเกาเวทไปเลยนะครับแรงๆนะฮะเนำไปช่วยข้างล่างก่อน Lolum no Caca. An ally might be defeated. Dragon and Slayer. I'll get my revenge of a twin. Don't they? Don't they? The War Legion is a group of hypocrites, especially L'Oreal. เอาไอไหนล้องว้าไปดิเขาเล่นโลมให้ดีก็เท่าไหรแหละจะปโปนอีกโลมเนี่ยไม่ใช่เล่นง่ายๆนะ dan. อย่ามันมาช้าจังเลยอย่าโอ้ยยัไม่พร้อมวป้องกันศัตรูหายไป ไปสิครับครับบานก่อนเฮ้ยยอนมันไทยแท้สิบตีก็แตกแล้วว่าเ <Your team S 1> ออกเออคิดดีมากเวเลสฟังโน้ตเอมิลี่อีก โอ,อ้ไม่มีอ่ะไม่มีสก,กิลเออทีอ่ผ่านป้อมก็แตกกะทีเงี้ย แม่แคลรีล่ไม่ขึ้นไปข้างบนเะื่อกี้สลับดี ตอกหัวก็โลกนะครับไม่เอ็นดีมาว่ะตัดไปที่ยังมีช้างอยู่นี่ก็คอมโบเรานี่จะแบบ เกียร์ชักหน้าเออมันเอามากรรมเราทั้งนั้นเลยนั่นเอามาแก้ทาง เอ้าโอ้มรสตันข้าขาง้าขาป้ไปเลยเดอดตแตกตายนะตายนะเอเนี่ยพ่งเนพิ่งเห็นยานเนี่ยไป เย,ยนามันบุกป,ปีป้อมตังอบบจริงๆออกให้หมดเลยก็ได้นะเนี่ย หัดหน้าไปเลยเออหัดหน้าไปดีครับผมอืม <c oughs> หรือไม่กล้ากระโดดมาเลย อะไรว่าวางก,กิลไม่คูบหัดหน้าไปดีครับไม่มีอะไรจะมาจิดคอมโบนี้ได้โอ้ยไม่มีอันตีอ่ะ ไปลือละ <c oughs> ได้ไหมอ่ะ เ,เราอะเลื่อนน้อยเกินไปอืมเอ้ยออาฟ้าแล้วกันนะ hữu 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 เออจริงจริงๆออกขอตีดีนมาช่วยก็ได้นะจริงๆแล้วว่ไปสิครับไปสิครับกดทำไมใครกดวะ ลงม,มาลงวนดิงม,มันซอยพีกว่าเราอีกอ่ะ,อะตายเฉยโทษ น่ะแล้วนะคะแบบใส่ฝัองหนูมีใครออกวะเนี่ย <c oughs> อืมลูกบอลอัดฉีดนะ <c oughs> เราได้ที่สองนะครับที่หนูจะไอ้นี่แหละยอนเ <c oughs> ชื่อเราสิ อ้าวไม่ใช่ว่อเยน่าต่อไปเราไปดูสกอร์ในตัวเกมกันนะครับสกอร์ในตัวเกมของเรานะครับได้ทั้งหมดสกอร์ของเรานะครับได้ทั้งหมดสิบเอ็ดจุดสี่นะครับค่าหกตายหนึ่งแล้วก็เอซีสิบห้านะครับโดยเราเนี่ยทำดาเมจไปทั้งหมด 25.7%นะครับรับดาเมจมา16.8%นะครับแล้วก็ทีไฟทั้งหมด63.6%นะครับต่อไปเราไปดูไอเทมในตัวเกมกันนะครับไอเทมในตัวเกมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับโดยชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะออกมาเป็นตัวของคาถาดูดเลือดนะครับเราจะได้ยืดไฟได้อย่างนานๆเนาะเพราะว่าสกิลของนาตยานเนี่ยมันค่อนข้างแรงอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยการออกมาดูดเลือดเนี่ยบางทีมันอาจจะช่วยทีไฟได้เนาะเวลาเราเลือดใกล้จะหมดแล้วเรา อาจจะปล่อยสกิล2สกิล1ไปโดนเพื่อนเนาะมันก็จะได้ค่า,าค่าดูดเลือดกลับมาเนาะแล้วยิ่งเราใช้อันติเนี่ยเราจะได้เกาะเพิ่มนะครับแล้วเรายิ่งใช้อันติเข้าไปเนี่ยเราอาจจะโดนศัตรูอยู่แล้วเนาะมันก็จะดูดเลือดกลับมาเรื่อยๆเนาะดังนั้นเนี่ยมันบบทำให้เราเนี่ยยื้อไฟได้ต่อเนาะสู้ไฟได้ต่ออีกนะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยอาจจะออกมาเป็นสม,มุดเต้มเขียวก็ได้นะครับหรืออาจจะออกมาเป็นอาร์ติกออฟก็ได้นะครับเพื่อช่วยเซฟชีวิตของเรานะครับ โดยตาเนี้ยนะไอเทมที่สําคัญนะครับนั่นก็คือตัวของตัดเลือดนะครับเพราะว่าฝั่งโนะ้นมีตัวของเวรเรสกับเอมิลี่ที่มีสกิลดูดเลือดเนาะนอกนั้น,น,น้นเนี่ยก็แล้วแต่ไอเทมที่ทุกคนชอบได้เลยนะครับของที่เราออกเนะี่ยก็จะมีประมาณนี้นะโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับตานี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันไหมเอ่ยถ้าชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วไปถึงกดติดตามปกป s u b ั c สไครกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่องไอ g a เก r ด้วยนะครับทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับถ้าอยากให้เราเล่นตัวไหนให้ดูหรืออยากให้เราเรีวิวสก,กินของตัวไหนหรืออยากพูดคุยกับเราเนะี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับไว้ผมนะจะกลับมาตอบคอมเมนต์ของทุกคนในช่องเลยนะครับแล้วก็จะทำคลิปสนุกๆให้ทุกคนดูอย่างเช่นเคยเลยครับไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับบ๊ายบาย